ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้นะฮะอยู่ในรถ hrv นะครับ 1.8 EL นะฮะมี Sunroof ก็มาหาที่ถ่ายทำอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยปี 17 มาอยู่แค่ 63,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะ ใครที่หา hrv รุ่นท็อป EL นะครับ เบาะไฟฟ้าอยู่นะครับ คันนี้รถสวยมากนะ ห้ามพลาดนะ ตามมุมชมคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ ในช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ 2จำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอมมี hrv นะฮะ 1.8 EL นะครับ Sunroof ปี 2017 คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะฮะลูกค้ามีเครดิตเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ เป็นรถมือ 2 ที่จำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับ ก็ จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ minor change นะครับ เพราะว่าเขา minor change ตอนปี 2018 นะครับ ตัวรถไมล์น้อยนะ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวโอมหยิบกล้องแล้วตามมาชมได้เลยครับคลิปนี้ ครับสำหรับ Honda hrv นะครับ โฉมนี้เนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณปี 2015 นะครับ 16 17 แล้วก็จะ minor change นะครับ ตอนปี 2018 นะครับ คันที่โอมมาให้ชมเนี่ยจะเป็นปี 2017 นะครับ ในรุ่นของเขาเนี่ยก็มีตั้งแต่รุ่น 1.8 S นะครับ 1.8E 1.8E Limited แล้วก็ 1.8 EL นะฮะ ก็ขออนุญาต บอกรุ่นไว้นิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ EL เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปนะฮะ ส่วนถ้าตัว minor change เนี่ย EL จะเป็นรองท็อป รุ่นท็อปจะเป็น RS นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ มีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้มีซันรูฟ ตัวซันรูฟเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะครับ ยางโยโกนะครับคันนี้ปี 2021 ก็ยังใช้ได้ยาวๆนะครับคันนี้ตัวยางรถ ดูรอบๆมันก่อนนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยก็ให้ตัว กล้องหลังให้เราเรียบร้อย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์1,800นะครับคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับคันนี้จริงๆแล้วเซ็นเซอร์เนี่ยจะไม่มีจากโรงงานฮะ ที่เห็นเราติดเซ็นเซอร์เนี่ยคือติดกันเองนะครับอันนี้ เราดูด้านหลังกันนะฮะ คันนี้มี ถาดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับ พวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับ ทางศูนย์เขา มีให้อยู่แล้วนะครับ ครบอยู่แล้วพวกนี้ นี่นะครับ น่าใช้งานนะครับ รุ่น EL สำหรับคนที่ชอบรถที่มีซันรูฟนะฮะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ จากโรงงานเลย ตัวเบาะสามารถพับเรียบได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง หรือว่าจะพับขึ้นมาก็ได้นะครับ ตัวนี้ซันรูฟนี่บานใหญ่นะครับ เปิดได้ รถที่ศูนย์โอมขายนะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.59% เท่านั้นนะครับ อันนี้รถรอปรับสภาพอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะฮะเอามาถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ ได้เบาะไฟฟ้านะฮะ ตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ย จะมาตั้งแต่ปี 2016 ประมาณปลายปีนะครับ สภาพภายในยังสวยงามอยู่เลยนะครับ พวงมาลัยพวก cruise control นี่มีให้ครบนะฮะ ไฟหน้าออโต้เดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับ เป็น push start นะครับ แอร์แบ็กก็จะเป็นคู่หน้า side airbag ด้านข้าง แล้วก็จะเป็นม่านแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กเขาจะมีอยู่ 6 ใบ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 63,406 กิโลนะฮะ หน้าจอกลาง กล้องถอยพวกนี้มีให้ครบ แอร์ออโต้อยู่แล้วนะครับพวกนี้ มี Paddle Shift Cruise Control พวกนี้ครบนะฮะไปดูห้องเครื่องกันบ้าง ซื้อรถผ่านศูนย์ Honda นะครับ ลูกค้าก็มั่นใจได้เลยนะครับ ทางศูนย์เขาคัดรถทุกคันเข้ามาขายอยู่แล้วนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์เนี่ยแท้ทุกคันอยู่แล้วครับรูฟนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ แบบนี้ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วฮะขอปิดม่านได้ด้วยนะครับ แยกได้นะครับ ระหว่างม่านกับตัวหลังคาซันรูฟครับ ครับเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ hrv 1.8 EL คันนี้นะครับ ปี 2017 ราคานะครับ 699,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกรถก็จ่ายแค่ค่าประกันภัยกับค่าโอนเท่านั้น 2 อย่างนะครับ ได้รถสวยๆนะครับ ตรวจเช็คประวัติได้นะครับ ไปใช้งาน ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.59% นะครับ ถ้า 5 ปี 2.99 แล้วก็ไล่ขึ้นมานะ 6 ปี 3.89 สูงสุดเนี่ย 7 ปีนะครับ 4.29% ที่ศูนย์นะครับเขาไม่มีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะฮะดำเนินการให้ฟรีนะครับยังไงเข้ามาชมรถก็ติดต่อโอมนะครับ ได้ตามเบอร์ด้านล่างหรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอจบการแนะนำ Honda hrv สวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะฝนกำลังจะตกละก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ